สวัสดีครับ พบกับผมนาย crossbreaker ผมกับเกม Evoland Legendary Edition ครับผม ก็ใน part นี้น่าจะเป็น part ที่ 3 แล้วครับผม ก็หลังจากที่เราได้รวบรวม amulet ทั้ง 2 ส่วนครับผม แล้วก็ไปซื้อของอะไรเพียบไปหมดนะ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งทีเนี้ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาลุงซาดิสครับผม เพื่อที่เราจะขึ้นเรือเหาะไปบ้านเกิดของน้องคารี่ แล้วเราก็รวบรวม amulet ไปแล้ว เราจะไปป่าปีศาจกันนะ อ๋อ ในที่สุดนายก็รวบรวม amulet ได้แล้ว ทีนี้พวกเราก็น่าจะสามารถไปที่ Black Canary ได้เอ้ย Black Citadel ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทาง East ก็คือ West ตะวันตกครับผม East นี่ตะวันออก โดยผ่านแม่น้ำไป ขอให้โชคดี ไปไงอะ พวกนายน่าจะไปทางตะวันออกได้ โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องออกเมืองไปอีกเส้นหนึ่งอะ ตอนนี้ลุงบอกว่าไปได้เลยไอ้หนู แล้วผมก็ซื้อไอ้ Fast DVD มาแล้วครับผม ก็คือ ทำให้เรา สามารถ โหลด map ได้อย่างรวดเร็วครับผมไม่ต้องรอโหลดฉาก ขอฮิวหนึ่งที save อีกหนึ่งที โอเคครับ ใช่ทางนี้ปะวะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งอะ
ช็อปรัวๆไม่มีเบื่อกับช็อป
โอเคมาทางนี้ครับ ถูกต้องแล้ว แต่เราจะต้องไปตามแม่น้ำเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราไปตามแม่น้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอะ เดี๋ยวเราลองเดินเดินสำรวจ ไปหนึ่งตัว ต้องเล่นเวทแล้วพวกนี้ เอ็กคริสตัน น่าจะต้องไปทางนี้อะ แต่ว่าไปยังไง นี่ไง ทางนี้ อ้าว ทางนี้เปิดแล้วนี่ไง ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย นี่ นายคือ ปีศาจ ที่ทำลายบ้านเกิดของฉันสินะ เรียกข้าว่าเซฟิรอส ข้ามา พวกเจ้าตามหาข้าอยู่สินะ แต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรแล้วล่ะเพราะว่าพลังของข้ามันถูกรวบรวมแล้วแล้ว ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูว่าใครถูกกันแน่ โอ้โหมันตีทีละ23โหตีทีละ8เบาจัดเลยเบาหยองเลยไอ้คิตตันไปดินี่9ไปดิ ตีกี่ turn เนี่ย ตีกี่ turn ก็จะตาย อ่ะ มันจะตีแรงขึ้น เดี๋ยวรอบนี้ฮิว ต้องฮิวแล้วแหละน้องฮิว คารี่ฮิว ทุบไป โอ้โหมันตีทีละ23แรงมากcbk เราตีเลยตีอย่างเดียวน้องฮิว โอ้โหมันมาตีน้อง ตีน้องได้ไง น้องฮิว บอกเลยว่า พลังแห่งมิตรภาพยังไงล่ะถ้าเป็นพระเอกอะเรียกมิตรภาพแต่ถ้าเป็นศัตรูเรียกหมาหมู่ยังไงล่ะ <laughs> ไปฮิวเลยพลังมิตรภาพ ฟันน่ะ โอ้ตีแรงนะ แต่เราฮิว พลังมิตรภาพยังไงล่ะที่แกไม่มีวันนะเข้าใจ โอ้โหตีน้องตีน้องคารี่ได้ไง ฮิว พลังมิตรภาพของพวกเรายังไงล่ะ ฟันนะฟันนะ ฮิว โอ้โหมันตีทีละ23แรงจัดจัด แกไม่มีวันเข้าใจนี่ โอ้โห ตีดิ อ่ะยังไงยังไงโดนไป โดนไปหลายตุบยังไม่พอหรอก ข้าจะไม่ยอมแพ้ ไอ้ข้าจะเลิกเล่นกับพวกเจ้าแล้ว มันยังไง เวทฮิวเลย ฮิวเลย คาเม อุ้ย ตีอ่ะ มา หาเม ฮา อุ้ย เฮ้ย พวกเรา จะไม่ยอมแพ้พวกเราจะสู้จนกว่าพวกเราจะตาย อย่างนั้นย่อมได้ อ้ายฟันคาลี ได้ ไม่ คาลี แล้วมันยืนยิ้ม ไอ้บ้ามันยืนยิ้มอ๋อมันร้องไห้แล้วโอเค คาลี ขอบคุณนะ ที่อยู่กับฉันมาตลอด อยู่ด้วยกันและปกป้องฉันต่อสู้กับฉัน ได้โปรดสัญญา ว่านายจะสู้ต่อ และเราจะได้ไปเจอกัน ได้โปรดให้ฉันไป ยังกรีนแลนด์ด้วย แล้วก็ฉันจะเฝ้ามองเธออยู่นะฉัน สลาย เอ้ยแก ความแค้นครอบงำ ความแค้นครอบงำพลังบาฮามุด พลังแห่งมังกรได้ปลดปล่อยมาแล้วครับผมShining Flame 777เลย อะไรกัน แก ไม่มีทาง และข้าจะกลับไปที่มานาทรี และไปรักษาตัวและข้าจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้มากกว่าเดิม <laughs> อ้าวมันหนี โอ้โหได้มา 2,000 เวล 7แต่เราเสียคารี่ไปแล้ว ไม่ ไม่ วิ่ง มันฆ่าน้องคารี่ มานาทีอยู่ไหน โอ้โหเพลงเศร้าเลย เธอจะไปที่มานาทีอย่างนั้นเหรอแล้วคารี่อะ เพื่อไปฟื้นคืนคารี่ใช่ไหม ทำไมรู้สึกเพลงมันเศร้าทุกคนเศร้า ซื้อไม่ได้ โอ้โหเพลงอยู่ๆก็เศร้าขึ้นมา ฉันหวังว่าพวกเราจะ โจมตี ปราบเจ้าเซฟิรอสได้นะเพื่อ จะปกป้องพื้นที่และโลกใบนี้ พื้นดินและโลกใบนี้ไว้ ไหนจะต้องทำเหมือนที่เคยทำปกป้องโลกใบนี้ไว้ โอ้โหเพลงอย่างเศร้าเลย ลุงคารี่ตายแล้ว คารี่ คารี่ไม่นะคารี่เธอเป็นทุกสิ่งของฉันแต่ นายก็รู้ฉันรู้ว่านายไปกับเธอ เธอก็มีพลัง แต่ทำไมฉันไม่อยากเชื่อว่าคารี่ตาย วันนี้เป็นวันที่เศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของออยกาย แต่นั่นเธอก็มอบพลังให้กับ cbk ได้ปกป้องโลกนี้ไว้ ตอนนี้ความหวังมีเพียงเดียวคือนายเข้าใจไหมนายจะต้องไปปราบเจ้าเซฟิรอส กับพลังของคารี่ เจ้ายังแข็งแกร่งไม่เพียงพอฉันเชื่อว่าเจ้าแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว ฉันเชื่อมั่นในตัวเจ้า พวกเราเชื่อมั่นในตัวเจ้า ได้โปรด ได้โปรดแต่พวกเราเห็นเนี่ยช่วยพวกเราที พวกเราจะถูกทำลายทั้งหมด ผู้คนเชื่อในตัวเธอ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอ เอาละ ฉันเชื่อในคารี่คารี่ต้องไม่ตายสูญเปล่า cbk นายจะต้องไปที่มานาทีแล้วไปปราบเจ้าเซฟิรอสให้ได้เพื่อพวกเราเพื่อทุกคนฉันจะให้ airship กับนายไปที่มานาทรี โชคชะตาของโลกใบนี้อยู่ในมือของนายแล้ว ไปที่มานาทรีมานาทรีอยู่ทางเหนือ ของแบ็กซิทาเดล โอเคครับ เราต้องไป บอกเลยว่า ต้องไปแก้แค้นน้อง นายอยากได้งั้นเหรอ ลองไปหาที่ปาปูนิก้าวิลเลจสิ โชโบคอส อ๋อมันเป็นนกสีเหลืองนะอาศัยอยู่ทางป่าทางตอนเหนือ แต่ว่าระวังตัวด้วยนะพวกมันเนี่ยน่ากลัวมากแต่มันทำอาหารอร่อยนะ อ๋อมีแนะนำครับเท่ากับว่าทีเนี้ยเราจะสามารถไปทุกเมืองได้แล้วอะ แล้วผมจะขึ้น airship ยังไงล่ะเนี่ย นี่ไง airship ป่าทางตอนเหนือสินะ ทางเหนือของซิตาเดลนี่ไง นี่คือมานาทีสินะที่เราต้องไป อันนี้คือตรงไหน อันนี้ผมสำรวจเลยฮะโอ้โห airship นี้สบายเลยทีนี้ คารี่น้องคารี่จะต้องไม่ตายอย่างสูญเปล่าฮะ อุ้ยนี่ไงตัวเหลืองๆใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม คือทางที่เราต้องมาใช่ไหม อันนี้แบบว่ามันก็คือการที่เราต้องไปสำรวจนะครับผมว่าเราจะเก็บอะไรบ้างครับผม ผมว่าตรงนี้เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ หรือว่าเราจะไปจบเลย ผมว่าเดี๋ยวเราไปจบกันเลยดีกว่าฮะ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่จงกระโบกครับผม อยากได้จงกระโบกเหมือนกันเนาะ ป่าทางตอนเหนือ ป่าทางเหนือก็คืออันนี้ไง เอาเวรกรรม โอ้ยเรือติดคือ เวรกรรมเข้ามาไงเนี่ย อ๋อมันคือ ตามไปนี้ได้เลยครับผม เราสามารถมาซื้อของอะไรได้เนาะ ปาปูนิก้าวิลเลจครับผมเรายังซื้อของไม่ครบเลย อ๋อนี่ไม่ฮิว save เกมหนึ่งที ผมไปซื้อของนิดนึงฮะ <laughs> ซื้อของไหนๆแวะมาแล้ว นี่ไง rare card 500ซื้อมันซะเลย มีอะไรให้ซื้ออีกไหมไม่มีแล้วฮะไป ไป ไป ป่าทางตอนเหนือตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ผมว่าน่าจะไอป่านี้แหละคิดว่านะเดา นี่ก็คือไปได้ทุกที่เลยฮะจังหวะนี้ อ่ะ กลับเมือง หาคำแนะนำ โชโคโบอยากได้ เป็นเจ้าตัวสีเหลืองตัวใหญ่อาศัยอยู่ที่ทางป่าทางตอนเหนือ แต่ว่าระวังด้วยนะ ฉันว่าคนบางคนในนี้ก็น่าจะรู้นะ Forden Lake มันก็แนะนำให้เราเก็บการ์ดอะไรได้เนาะคิดว่าน่าจะ end game นะครับตรงนี้ ลองไปหาข้อมูล โจโกโบ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าฮะเคลียร์เกมเลย ลุยกับไอ้เจ้าสปิลอส แกทำ กับน้องคารี่ได้ลงคอนะ ปราบแกร บาฮมุด โจมตี มังกรบาฮมุด โจมตี เฟรมชายนิ่ง ไม่มีอะไร เซฟิรอส หยุดซ่อนได้แล้ว แสดงตัวของแกออกมา ข้ากำลังกลอแกอยู่เลยแหละเนี่ย <laughs> อุ้ยตัวบาเริ่มเลย และนี่ก็คือ final form ของข้า เอาล่ะเจ้าจงละเดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องให้เจ้าฟังแล้วกันนะเมื่อนานมาแล้วนะผู้คน ก็ได้มาอาศัยอยู่ที่ดินแดนแห่งนี้แล้วก็โจมตีฆ่าฟันกัน และข้าก็คือผู้เหลือรอดยังไงล่ะ ข้าก็คือ และข้าก็จะมาชำระแค้นในวันนี้ นี่แหละ เจ้านะ ได้แชร์โชคชะตาของเจ้าผู้หญิงนั่นสินะ แต่ว่ามานาทีเนี่ยจะเป็นสุสานของเจ้า ยังไงอะ บอกเลยว่าอย่างเงี้ย บอกเลย บอกเลยว่าเอาให้ยับ เอาให้ยับเอาให้ยับ เอาให้ยับอะ เอาให้ยับเอาให้ยับ ขาลี่ขาลี่แล้วใช่ไหม ไปแล้วหนึ่งอะ ก็คือเดี๋ยวต้องไปฟันอีกฝั่งหนึ่งอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เราเน้นใจเย็น ตายละ แขนทั้งสองข้างมันไปแล้วฮะโอ้โห วิ่งอ้อม มันหยุด ไม่ทันไม่เป็นไรเอาใหม่ วิ่งตามครับผม เอ้า วิ่งตามมาวิ่งตาม ไม่ทันนะต้องอ้อมด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ บอกเลยว่าคาขาลี่แล้วใช่ไหมอืม อืม อุ้ยเกือบ รอวนนะ แล้ววิ่งนิดนึงโอเค เอ้าไวเกิน ไม่ทันนะ วิ่งกลับวิ่งกลับ เออสอง combo สาม combo สี่ combo โอ้โหเกือบสี่ combo ผมวิ่งนิดนึงฮะ เออเออ combo สาม สี่ อุ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ประมาณรอบหนึ่งฮะมันจะแบบว่า วนประมาณรอบหนึ่ง ห้า เอ้ยโอ้โหโดนไปนิดนึงเราโดนได้อีกสี่ทีฮะไม่เป็นไร โอ้โหโดนอีก ตายไปทีสิวะฮะ ตายไปดิ มันถึกจังนะไอ้ตรงเนี้ย โอ้ยตรงนี้มันถึกมากเลยฮะ เราเลยโดนทีหนึ่ง แก คาคารี่ใช่ไหม เออ โอ้โห จนได้ เพิ่งมารู้เทคนิคตอนตี ไป แกนะแก ลุยเลยฮะบทพูดเดิม ข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ บทพูดเดิมฮะ บทพูดเดิมเราเร็วๆเลยฮะ อยากสู้กับแกแล้วไอ้เซฟิลอส ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ บอกเลยว่ารอบเนี้ยผมรู้ step แล้ว มาไหม มันนิ่ง ยึกยักยึกยักอ่ะ ยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยัก ยึกยักหนึ่งที เดี๋ยวมันมีเฟสสอง เราเอาเฟสหนึ่งมันก่อน ไม่เป็นไรเราข้างซ้ายข้างทีขวาที โอ้โหไม่ทันนะ ไม่ได้อะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ไม่เป็นไรรอ เราใช้ความใจเย็นเข้าสู้เอ้ย วนไม่ทัน ไม่เป็นไร ไปแล้วแขนสองข้าง รอฮะ วิ่ง สาม เฮ้ยโอ้โหไม่ทันจริงอะ โอ้โดนเป็น damage ต่อวิด้วย วิ่งไม่ทันอันนี้ รอมันวนมา รอมันวนมา ไปสองทีพอ อ๋อมันมีข้างหลังด้วยโอเค อุ้ยอันนี้ไม่ทันจริงอะต้องวิ่งสวน อ๋อมันต้องตีแล้ววิ่งสวนตีแล้วสวนนะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันต้องตีแล้วสวนมาเดี๋ยวผมลองอีก step หนึ่งอะ เนี่ยคือ เราต้องตีหนึ่งทีแล้วก็วิ่งอะ วิ่ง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  ใช่ไหมเออใช่จริงด้วย อ้าว รู้ step โอเคโดนไปเลยฮะ ไม่ทันอยู่แล้วฮะ อันนี้ไม่ทันไม่ทัน ตีกวาด นั่นไงมันร้องมันร้องเนี่ยก็คือมันเจ็บฮะร้องคือมันเจ็บ อันนี้มันไม่เป็นไรฮะเราต้องตีนะเงี้ย กว่าจะรู้ step ยังไง โอ้โหมันยังไม่ตาย เดี๋ยว อ๋อนี่คือร่างที่แท้จริงของมันนะ มาดิ มา แต่ฉันจะทำลายแกให้หมด แล้วฉันจะเผาทุกส่วนของแก วิ่งฮะ ยังไงล่ะเนี่ย ฟันเงี้ยเหรอ อ๋อไม่ใช่ ยังไงอะ เวรกรรม ไม่ได้ ต้องวิ่งเหรอ วิ่งก็ไม่ได้ดิ ตึ๊บ มันบินน่ะ ยังไง อ๋อตีสีฟ้าโอเค สีแดงหลบสีฟ้ามา สีแดงหลบ โอเครู้ step แล้ว เอ้ามันตีสีฟ้ามาพอดี วิ่ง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  แดงหรือฟ้าอ่ะแดงหลบ เอ้าไม่โดนปัดโท แดงวิ่ง แดงวิ่ง บอกเลยรู้แล้ว เอ้าไม่ได้มันต้องแบบยิงมุมพอดีโอเคไม่เป็นไร เอาใหม่ แก โอ้โหโดนเต็มเต็มเต็มข้อเลย ตายยัง วิ่งฮะโดนอีกทีนึง น่าจะให้ปั๊มเลือดได้นะ อยากปั๊มได้อะ อย่างนั้นเลยหรอกเหรอ แกมาได้ถึงขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะแต่ถ้าแกโดนอย่างนี้แล้วก็ ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ข้าจะทำลายพวกแกทั้งหมด อุ้ย อะไรกัน อะไรกัน อ้าวชนะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จฉันแล้วไอเซฟิลอสแกทำนางเอกของฉัน ได้ลงคอ แล้วก็จบเป็นปีไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ Evoland ครับผม ก็ สำหรับ part เขาเรียกอะไรอะ loop แรกเป็นยังไงบ้างครับผมสนุกไหมครับผมว่าเอ้ยโอเคเลยดีสร้างสรรค์สนุกแล้วก็ มีอะไรให้เก็บ อีกเยอะเลยครับผมรวมถึงการเล่นการ์ดเล่นจุกโบะด้วยอะไรเงี้ย ก็เฮ้ยถือว่าเป็นเกมที่สร้างสรรค์แล้วก็แบบว่าเฮ้ยสนุกกับการเล่นมากๆเลยครับผม ก็คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงก็บอกกันได้ครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเรารอให้ end credit มัน ไหลจนจบนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ